สองเตี่ย
จักมาเก้าดอกเลย โอ้ คือว่าแน่มาก แล้วถึงนั่นก็ ขออยากยืนทันหนุ่ม นี่เลย กินได้เลยนะครับเลิกกองเป็นคนเลี้ยงนะครับน้ำ
อันนี้สุดใจเลยครับ
ยึดที่บ้านหมดขอไม่ไม่ว่า ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่
พี่ลูกพี่พี่จนพี่จนได้ไหม ตีนั้น
หาไม่มา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแบบไว้เส้นหน้าสีน้ำนะครับเนออาจารย์กองเรื่องครับ ได้เลยครับ
จ่ายเงิน
ไปย่ำหมดแล้วเนี่ยเอาไม่ส่งมา
กองกับที่นู้นเลี้ยงเขาอยู่ชั้นนั่นเนาะสปะเลย
เออขอบจะอันน่ะเออจะอันน่ะ ไม่ใช่เจ้าขอบขอบค้าเลย
หอยลงหน้าหรอกน้ำกว่า
ตามจ่องเลยไปจ่องไว้เอาไว้เลยไว้
เวียง นั่นละ
หอยลงหน้านะหมดละ
โอ้ตามหลายนะ
มาถึงอ่ะกิน มามา
รอบคออยู่แล้ว รอบ
บอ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 ปอ
นี่ต่อครับก็ได้ครับท่าน
บอปอไปดีบอปอ นี่เขาก็รอกันหมดอ่ะ
มันว้ากระจอละ ว้ากระจอแล้วเนาะ
<laughs> ไปบนสองอันเลย
ไข่น้อยหนึ่ง มันมีอันคือมันมีหูคนก็
ท่านไหนท่านไหน คนไทยเขานี่
ไฟดีลุงปันครับลุงปันนี่ครับป้าปุ๋ยครับ
เมืองน่านน่าอยู่ ประกอบด้วย นายกเทศมนตรีเมืองน่านสมาชิกสภา รองนายก รองนายกเลขาที่ปรึกษาวันนี้ได้มาพร้อมกันที่นี่แล้ว มาไหว้มาสามาขอพร ได้กล่าว ขอไว้ได้บนบานศาลกล่าวไว้ ว่าได้เป็นนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกจำนวนล่ำกึ่งล่ำคอน
ใส่หมูตรงนี้แบบว่า
มาแก้บนวันนี้ได้มาดำเนินการเรียบร้อยแล้วได้รับการประกาศคือรับลงเข้าดำรงตำแหน่งแล้ว ขอพรจากผู้บริหารคือเข้ามาทำงานด้วยความ รอดปลอดภัยปลอดภัย ทำงานด้วยความราบรื่น ที่ เคารพรัก ของ ผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นที่ชอบชื่นชอบของพี่น้องประชาชน